สูตรนี้เป็นสูตรที่เติมคอลลาเจนผิวได้ดีมากๆทำให้ผิวนะคะมีความชุ่มชื้นและดูแบบกระชับแล้วก็เรียบเนียนมากขึ้นสำหรับคนที่มีอายุเยอะที่มันเหี่ยวมันย้อยมันย่นไปแล้วนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะเรียกคืนมันกลับมาได้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการดูแลเขาตั้งแต่ที่เรายังไม่เป็นเยอะนะคะ สวัสดีค่ะพบกับต้อยวาไรตี้สี่สิบ up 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 อีกแล้วนะจ๊ะทุกคนวันนี้นะคะสำหรับคุณสาวๆนะที่มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยหมองคล้ำรอยเหี่ยวรอยย่นนะรอยตีนกามีร่องน้ำหมากนะค่อนข้างที่จะลึกก็จะทำให้ใบหน้าของเรานะคะแลดูแก่กว่าวัยด้วย ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องของการดูแลแล้วก็บำรุงผิวหน้านี้นะคะเขามีส่วนผสมทั้งหมดนะคะสามตัวด้วยกันนะคะนั่นก็คือไข่แดง น้ำมันมะพร้าวแล้วก็วิตามินอ ีนะคะวิธีการทำทำอย่างไรนั้นไปชมกันเลยจ้า
ส่วนผสมวันนี้นะคะก็จะมี วิตามินอ ี มีไข่ค่ะ เอาเฉพาะไข่แดงนะคะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าว แล้วก็เม็ดมาร์กนะคะ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แยกไข่แดงก่อนค่ะ เอาเฉพาะไข่แดงนะคะ ได้แล้ว น้ำมันมะพร้าว หนึ่งช้อนชา วิตามินอ ี หนึ่งเม็ดค่ะ วิตามินอ ีใช้อย่างนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน นะคะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราไปพอกหน้ากันค่ะ
หลังจากที่เราได้โบท็อกไข่แดงของเรามาแล้วนะคะก็จัดการพอกให้ทั่วใบหน้าเลยจ้านะคะซึ่งสูตรนี้นะคะไข่แดงเขาจะมีวิตามินหลายชนิดที่ดีต่อผิวแล้วก็มีสารอาหารต่างๆอีกมากมายนะคะซึ่งคุณสมบัติในการเข้าไปบำรุงผิวของของเรานะคะก็จะทำให้ผิวเรานุ่มเนียนผิวที่แห้งหยาบกร้านนะคะก็ค่อยๆกระจ่างใสและดูอิ่มเอิบมีน้ำมีนวลมากขึ้นนะคะส่วนวิตามิน อี เป็นสารต้านอนุมูลอิสระพอผิวเราไม่ค่อยมีอนุมูลอิสระนะคะผิวเราก็ค่อยๆจะมีความสุขภาพดีมากขึ้นช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยส่วนน้ำมันมะพร้าวนะคะก็ยังช่วยในเรื่องของของรอยดำกระฝ้านะคะลดรอยเหี่ยวย่นรักษาสิวทำให้ผิวหน้าแลดูกระจ่างใสมากขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนรอยดำรอยคล้ำรอยตีนกานะคะก็มาหมดคือช่วยได้ทั้งหน้าเลยจริงๆนะคะก็นี่นะคะหลังจากที่เราทาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาแผ่นมาร์คที่เราได้ชุบลงไปนะคะ มาพอกบริเวณที่ใบหน้าของเราให้ทั่ว เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ เหมือนมาร์คทองคำเลยนะคะ ทุกคนดูสิคะนะคะ ก็จะคล้ายๆกับแบบมาร์คทองคำของเกาหลีนะคะ อันนี้ดียิ่งกว่าอีกค่ะ เพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่เราสามารถหาได้ง่ายๆที่บ้านเราเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็พอกให้ทั่ว พอกไว้มาร์คทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปล้างออกกันจ้า หลังจากที่เราล้างออกกันแล้วนะจ๊ะ เราจะสัมผัสได้เลยนะคะ ดูสิหน้าจะมีความรู้สึกว่าหน้ากระจ่างใสมากขึ้น ชุ่มฉ่ำมากขึ้น ชุ่มชื้นมากขึ้น มีความตึงมากขึ้นด้วยนะคะ สูตรนี้ดีจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ คือแบบจะจับแล้วจะเด้งดึงเด้งดึงเลยอะค่ะ มีความสัมผัสได้เลยนะคะว่า เฮ้ย มันใช้แล้วมันโอเคจริงๆเลยค่ะ บริเวณตรงหน้าผากที่เคยเหี่ยวย่นนะคะ ก็กลับแลดูมีความตึงแล้วมีความกระจ่างใสชุ่มชื้นมากขึ้นด้วยจ้า ริ้วรอยตรงตีนกาด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แบบมันมันรู้สึกมันตึงๆมากขึ้นนะจ๊ะ ก็ไปลองใช้กันดูค่ะ ดูนะคะ สูตรนี้ดีจริงๆจ้า ลองไปลองกันจ้ะ
สำหรับสูตรนี้นะคะ ก็ลองเอาไปทำกันใช้ดูนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็มีความชุ่มชื้นคือแบบโดยส่วนตัวแล้วชอบทำสูตรนี้มากๆเลยนะคะสำหรับสูตรนี้ก็หวังว่าทุกๆคนนะคะ จะมีผิวหน้าที่กระจ่างใสไร้ริ้วรอย ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีม Variety สี่สิบ Up ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้อยและ Variety สี่สิบ Up นะคะ ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะ